เห็นตอนวาดบานพร้อมกันเด้เนาะ คือสิงาม เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย สุดยอด อันนี้ถ้าได้บานพร้อมกันนี่ โอ้ย ต้นหนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดต้น ว้าว จะได้พบเธอ สวยบ่พี่น้อง มามื้อนี้บานหลายกว่าเก่า งามคักกว่าเก่าอีก อัปเดต อัปเดต เบิ่งไก่มาเขี่ย นายไก่ โอ้ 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 เนี่ย ดอกบัวสองดอก เพราะเราคู่กันแล้ว เอ้า สวยบ่พี่น้อง เพราะเราคู่กันสองคน ขึ้นมาใหม่อีก อู้ หลายดอก โอ้ย ดอกดกทั้งนั้น เนี่ย นี่บานแล้ว บานแล้วนี่พี่น้อง บานแล้วนี่ ดอกผักกาดสอง สวย เวลาเราบานพร้อมกันสวย เหลืองอร่ามเลย อันนี้ โอ้ นี่ไง นี่ไง มีน้ำหวานพร้อมกันย้อน ผึ้งมาเลยแม่ น้ำหวานนะ น้ำหวานนะ น้ำหวาน อยู่ในดอกบัว มีน้ำหวานเนี่ย สุดยอด เอ้า เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น มันก็ย้อนบ่หลายจักเทื่อแหละแหม ปลาหางนกยูง มรณะ ยังกินหมูมรณะ บานพร้อมกันแล้ว เสียดายอย่างเดียว ต้นนี้บ่เป็นดอกปีนี้ กล้วยไม้ กำลังขึ้นมาใหม่ก็มี เป็นต้นเป็นใบกำลังขึ้นมาใหม่ก็มี บ่ทันละ เป็นดอกพี่น้องอีกโดนชั่วสิเป็นดอก หอยฝากรักก็มีเด้พี่น้องหอยจุ๊บ จุ๊บเลย หอยจุ๊บหอยฝากรัก จุ๊บอย่างเดียวเลย